พันธ์ร่วมกับ Mercedes-Benz ประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ปุ๋ยออร์แกนิก TPI
เวที คนเก่ง
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับเวทีคนเก่งครับเวทีของน้องระดับมัธยมศึกษาตอนต้นการแข่งขันตอบคำถามและชิงไหวชิงพริบชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับโรงเรียนไหนที่ดูอยู่แล้วยังไม่ได้สมัครเข้าร่วมแข่งขันอยากส่งทีมเชิญได้เลยนะครับรวมทีมม.ต้นครับ2คนสมัครมาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับและวันนี้ยังคงหาตัวแทนสายที่2นะครับต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้แชมป์ประจำสัปดาห์จะทำคะแนนได้สูงสุดเท่าไหร่จะเป็น1ใน3ทีมสุดท้ายของสายที่2เพื่อไปหาหนึ่งเดียวที่เป็นตัวแทนสายได้หรือไม่และวันนี้เป็นอีกครั้งครับที่โรงเรียนจากกรุงเทพมหานครพบกันเองนะครับโรงเรียนไหนไปพบกันเลย
ศึกนี้ขอวัดกันสักตั้งสำหรับน้องๆ โรงเรียนปทุมคงคากรุงเทพมหานคร แข่งขันกับคู่หูไฮเปอร์ โรงเรียนศึกษานารี กรุงเทพมหานคร วันนี้ใครจะคว้าแชมป์ตามเชียร์กันเลย
สวัสดีน้องๆครับสวัสดีครับสวัสดีกองเชียร์คุณผู้ชมด้วย น้องๆเวลาทำงานกลุ่มทำงานด้วยกันคนเยอะๆมีปัญหาเรื่องการแบ่งงานกันไหมความสามัคคีในกลุ่มมีไหมฮะ
มีบ้างครับ
มีบ้างนะครับก็เลยอยากถามน้องๆว่าทำไงดีครับให้ในกลุ่มที่ทำงานด้วยกันหรือในโรงเรียนของเราเนี่ยมีความสามัคคี
แบ่งงานตามความสามารถของแต่ละคนครับ
อ๋อให้เหมาะใช่ไหมธนรัตน์จะทำไงดีครับ
ไม่ทะเลาะกันครับ
ไม่ทะเลาะกันจริงด้วยถ้าไม่ทะเลาะกันก็สามัคคีกันพัฒนรีครับ
ค่ะก็ต้องมีผู้นำอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีผู้นำก็กลุ่มก็ไม่สามารถทำงานไปได้ค่ะ
ครับสลินทิพย์ทำไงดีครับ
ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด นี่คือมุมมองของน้องนะครับว่าทำไงให้เกิดความสามัคคีคุณผู้ชมลองนึกนะครับถ้าเป็นเราเราจะทำไงดีสามัคคีในบ้านก่อนก็ได้นะแล้วค่อยขยายกลุ่มออกไปนะครับงั้นวันนี้ต้องสามัคคีกันนะ เริ่มจากช่วงแรกเลยครับปุจฉาภาษาไทยครับ
ช่วงปุจฉาภาษาไทยสนับสนุนโดยบขส.ขนส่งความสุขทั่วไทยโทร 1490 มหาวิทยาลัยศรีปทุมโทร 02-561-2222 4M Multimedia โทร 02-539-7115-9 ขนมปังเลอแปง บริษัทโคเรีย LED and Equipment จำกัดโทร 086-332-6464
มีคำถามภาษาไทย2ข้อครับให้น้องเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องใส่ช่องด้านหน้านะครับถ้าถูกทีมละ50คะแนนครับเริ่มเลยนะครับข้อที่1ครับ คำนามในข้อใดใช้ลักษณะนามต่างกัน 1. มุ้งกระโจมกระต๊อบ 2. ช้อนตะเกียบ ตะไคร้ 3. แห อวนสวิง ข้อไหนครับลักษณะนามใช้ต่างกันนะครับ ปทุมคงคาเลือกแล้วนะฮะศึกษานารีก็เลือกตามมาในข้อ2เหมือนกันครับช้อนตะเกียบตะไคร้ลักษณะนาม ต่างกันต่างยังไงครับศึกษานารี
ข้อ1กับข้อ3น่าจะ เหมือนกันแล้วอะค่ะ
ก็เหลือข้อ2ข้อเดียวที่น่าจะต่างกันและเลือกเหมือนเพื่อนไหมคือ1กับ3เนี่ย
ครับ
ลักษณะนามเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
เลือกข้อ2เหมือนกันเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับทีมละ50ช้อนลักษณะนามเป็นคันนะครับตะเกียบลักษณะนามใช้ข้างหรือคู่ตะไคร้หรือกรรไกรเนี่ยเป็นเล่มครับส่วนมุ้งกระโจมกระต๊อบในข้อ1เป็นหลังครับแหอวนสวิงในข้อ3เป็นปากตอนนี้ก็ได้ไปทีมละ50คะแนน มาดูข้อ2ต่อนะครับ คำว่าขึ้นในข้อใดที่มีความหมายสอบไปในทางไม่ดีนะฮะ 1. ขึ้นคาน ขึ้นสัง 2. ขึ้นครูขึ้นชื่อ 3. ขึ้นเขียงขึ้นเสียง ขึ้นในข้อไหนครับคู่ไหนครับสอบไปในทางไม่ดีครับ เลือกอย่างรวดเร็วครับปทุมคงคาเลือกแล้วนะฮะ ศึกษานารีก็เลือกตามมาข้อเดียวกันด้วยนะครับข้อ3ครับขึ้นเขียงขึ้นเสียงสอบไปทางไม่ดียังไงครับ
อันตรายครับ
อันตรายใช่ไหม
ครับ
ขึ้นเสียงแล้วฮะศึกษานารี
เหมือนพูดตะคอกอะค่ะ
ก็คือพูดเสียงดังตะคอกมาอยู่ในอารมณ์ไม่พอใจแบบนี้ใช่ไหมฮะ เลือกเหมือนกันอีกแล้วจะกอดคอกันถูกหรือจะผิดทั้งคู่คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือข้อ3ครับทีมละ50คะแนนครับ ขึ้นเขียงเนี่ยเป็นภาษาป่าครับหมายถึงตกอยู่ในภาวะที่แทบจะไม่มีทางต่อสู้หรือเอาชนะได้เลยครับ คือมันเหมือนกับไปขึ้นเขียงให้เขาอ่ะมันคือแพ้แน่นอนเสร็จแน่นอนนะฮะขึ้นเสียงหมายถึงออกเสียงดังด้วยความโกรธขึ้นคานครับหญิงโสดที่มีอายุมากเพราะหาคู่แต่งงานที่คู่ควรไม่ได้ ขึ้นซังหมายถึงเข้าอยู่ในที่ซึ่งไม่มีใครจะทำอันตรายได้แล้ว ขึ้นครูหมายถึงทำพิธีคำนับครูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เมื่อแรกเรียนอันนี้เป็นความหมายที่ดีนะครับขึ้นชื่อหมายถึงลือชื่อหรือเอ่ยถึงบ่อยๆอันนี้ขึ้นชื่อเลยฮะทำให้ตอนนี้ทั้งสองทีมได้ไปทีมละ100เต็มครับ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงหน้าเพราะว่ามีอีกตั้ง320คะแนนให้ลุ้นในช่วงร้อยเรื่องรอบโลกแต่ตอนนี้ชมสาระดีๆจากกรุงเทพมหานครครับ
เริ่มต้นแล้วสำหรับการอบรมโครงการ English for Kids โดยสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร เข้ารับการอบรมการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน และเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน โดยได้รับการฝึกภาษาอังกฤษกับทีมวิทยากรเจ้าของภาษา รุ่นที่ 1 น้องๆระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เข้ารวมทั้งหมด 300 คนจาก 10 โรงเรียน เมื่อน้องๆลงทะเบียนเสร็จ ก็แบ่งกลุ่มย่อยตามชื่อซูเปอร์ฮีโร่ เช่น ทีมซูเปอร์แมน ทีมสไปเดอร์แมน ทีมแคทวูแมน เป็นต้น ซึ่งแต่ละกลุ่มจะค้าโรงเรียนเพื่อให้เด็กได้ทำความรู้จักกัน กิจกรรมแรกเป็นการสร้างเสริมความมั่นใจให้แก่นักเรียนในการเรียนภาษาอังกฤษ โดยการเล่าถึงภาพรวมของกิจกรรมทั้งหมดจากนั้นมีเกมสนุกๆ เพื่อทำให้ทุกคนผ่อนคลายและเป็นการละลายพฤติกรรม
Three, two, one.
อุ่นเครื่องกันแล้วน้องๆแต่ละกลุ่มก็แยกไปทำกิจกรรมตามฐานของตัวเอง
Animation.
หลังจากน้องๆ ได้แยกไปร่วมทำกิจกรรมต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ช่วงท้ายก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อฟังการประกาศผลว่าทีมที่ได้คะแนนสูงสุดจากการทำกิจกรรมในวันนี้ ได้แก่ทีมซูเปอร์แมนซึ่งน้องๆ ทีมนี้เป็นทีมที่จะได้เข้าร่วมโครงการ English for Kids Camp ในครั้งต่อไป สนับสนุนโดยสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร
เวที คนเก่ง
คุณเห็นอะไรจากการท่องเที่ยว เห็นภูเขา เห็นทะเล หรือว่าเห็นคน เห็นเพื่อน เห็นชีวิต คุณเห็นอะไร
หลายทีมต้องฝ่าฟัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ ทุกทีมต้องการพลังสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหน เราจะเป็นพลังสนับสนุนให้คนไทยเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลระดับโลก อย่างมีความสุข กลุ่มปตท.ผู้สนับสนุนหลักการถ่ายทอดสดในประเทศไทย
รายการเวทีคนเก่งเปิดเวทีการแข่งขันให้น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นทั่วประเทศไทยสมัครเข้าร่วมแข่งขันตอบคำถามชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2557 โทรศัพท์สอบถามได้ทางหมายเลข 025149000 หรืออีเมล s_smedia@hotmail.com และที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจเพื่อนๆที่มาแข่งขันได้ทุกวันจันทร์เวลา 17 น.ถึง 17:25 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์
เวที คนเก่ง
ช่วงร้อยเรื่องรอบโลกสนับสนุนโดย Mercedes-Benz ประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ปุ๋ยออร์แกนิก TPI
ร้อยเรื่องรอบโลกครับคำถามจากรูปภาพน้องๆจะมีโอกาสเลือกทีมละ2ภาพครับเลือกแล้วมีเวลา15วินาทีในการตอบครับตอบถูก80คะแนนไม่ตอบหรือตอบผิดทีมที่ไม่ได้เลือกจะมีโอกาสขโมยคะแนนครับและถ้าถูกใน15วินาทีก็80คะแนนเหมือนกัน รอบที่ผ่านมา100เต็มทั้งคู่ครับเมื่อสักครู่ตกลงกันแล้วใครได้เลือกก่อนฮะศึกษานารีนะครับจะเลือกก่อนเลือกภาพไหนครับ
ขนมปังเลอแปงค่ะ
ขนมปังเลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยเป็นภาพ นี่คือชายหาดลิบงครับ อยู่ในจังหวัดตรังนะครับคำถามครับเกาะลิบงเป็นแหล่งหญ้าทะเลใหญ่ที่สุดของประเทศซึ่งเป็นอาหารโปรดของสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งและเป็นสัตว์สงวนด้วยสัตว์ที่ว่านี้คืออะไรครับ
พยูนค่ะ
มั่นใจไหมครับ
50/50 ค่ะ
50-50 ถูกต้องครับ80คะแนน เพราะที่เกาะลิบงเป็นแหล่งหญ้าทะเลใหญ่ที่สุดของประเทศครับแน่นอนว่านั้นเป็นของโปรดของบรรดาพยูนที่อยู่ที่เกาะลิบง เกาะลิบงนี้ตั้งอยู่ในน่านน้ำทะเลตรังครับบริเวณปากแม่น้ำตรังและแม่น้ำปะเหลียนพื้นที่ของเกาะนั้นใหญ่กว่าเกาะใดๆในจังหวัดตรังด้วยนะครับเคยเห็นตัวเป็นๆพยูนไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะครับถ้าอยากดูก็ต้องไปที่นี่นะว่ามีอยู่เยอะมากครับตอนนี้ออกนำแล้วนะครับศึกษานารี180คะแนนครับ ปทุมคงคาเลือกภาพที่2ครับ
ปุ๋ย
ปุ๋ยออร์แกนิก
ทีพีไอ
ปุ๋ยออร์แกนิก TPI เป็นภาพ นี่คือภาพพิธีฮัจญ์ที่กรุงเมกะประเทศซาอุดิอาระเบีย คำถามครับ ปทุมคงคาครับพิธีฮัจญ์เป็นศาสนกิจของศาสนาใดครับ
อิสลามครับ
ยกมือก่อนด้วยนะครับผมขอตอบมั่นใจไหมครับ
50/50ครับ
50ทำไม100เต็มไปเลยถูกต้องนะครับ80คะแนน ศาสนาอิสลามนะครับการประกอบพิธีฮัจญ์ณกรุงเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นเป็นหนึ่งในหลักศาสนาอิสลามครับเป็นหน้าที่สำหรับมุสลิมทั้งชายและหญิงทุกคนที่มีความสามารถในด้านร่างกายทรัพย์สินและการเดินทางจะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์หนึ่งครั้งในช่วงชีวิตของมุสลิมแต่ละท่านนะครับและตอนนี้คะแนน180เท่ากันแล้วนะครับภาพที่3ศึกษานารีครับ
เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทย
Mercedes-Benz ประเทศไทยเป็นภาพ เทียนอยู่นี่คือประตูชัยประเทศฝรั่งเศสอันนี้โด่งดังมากก็คงจะคุ้นเคยดี คำถามครับศึกษานารีครับถนนสายหลักที่มีชื่อเสียงมุ่งตรงไปยังประตูชัยแห่งนี้ ชื่อว่าถนนอะไรครับ อีก5วินาทีครับลองตอบไหมครับถนนอะไรครับ ตอบว่า หมดเวลาครับไม่ตอบนะฮะ โอกาสกลับมาปทุมคงคาที่จะทำคะแนนนำเป็นการขโมยคะแนน15วินาทีครับ ถนนสายนี้ชื่อว่า หมดเวลาครับโอ้โหน่าเสียดายคิดว่าเป็นคำถามที่ไม่ยากนะครับใช่ไหมกองเชียร์กองเชียร์ช่วยตอบหน่อยถนนสายนี้ชื่อว่า
ชองเซลิเซ่
ชองเซลิเซ่ครับเป็นถนนสายที่สวยงามและโด่งดังมากว่ากันว่าถนนราชดำเนินของบ้านเราเนี่ยก็ได้แบบอย่างมาจากถนนสายนี้นะครับประตูชัยเป็นอนุสรณ์สถานสำคัญแห่งกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับตั้งอยู่กลางจัตุรัสชาลส์เดอโกลอยู่ทางทิศตะวันตกของชองเซลิเซ่ประตูชัยแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นการสดุดีถึงวีรชนทหารกล้าที่ได้ร่วมรบเพื่อประเทศฝรั่งเศสโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสงครามนโปเลียนและปัจจุบันยังเป็นสุสานของทหารนิรนามอีกด้วยครับไม่มีทีมใดได้คะแนนในภาพนี้ ภาพสุดท้ายครับปทุมคงคาจะได้เลือกภาพที่4ครับภาพไหนครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นภาพ นี่เป็นโบสถ์ครับศิลปะแบบโกธิกหรือกอธิกนะครับของวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารผสมผสานกับแบบประเพณีนิยมและแบบตะวันตก คำถามอยู่ตรงนี้ครับปทุมคงคาครับ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารตั้งอยู่ในจังหวัดอะไรครับ
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์เป็นคำตอบที่ผิดครับ ศึกษานารีได้ตอบครับ
กรุงเทพค่ะ
หันไปปรึกษากันแป๊บหนึ่ง กรุงเทพมหานครเป็นคำตอบที่ ผิดครับไม่ใช่นะครับอยู่อยุธยานะครับไม่ใช่กรุงเทพครับวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเลนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวัดนี้สร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอุโบสถของวัดนั้นเลียนแบบโบสถ์คริสต์ครับ กระจกสีที่ใช้ประดับฝาผนังโบสถ์ก็ยังได้สั่งนำเข้าจากประเทศอิตาลีด้วยภายในวัดมีสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่สร้างในสไตล์ยุโรปและพระศรีมหาโพธิ์ครับที่ปลูกโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปี 2,420 ครับ ภาพสุดท้ายก็ไม่มีทีมใดได้คะแนนนะฮะมาดูสรุปคะแนนครับผ่านไป2รอบรอบแรก100เท่ากันรอบนี้ก็180คะแนนเท่ากันเลยนะครับ ต้องมาลุ้นกันต่อครับคำถามภาษาอังกฤษครับว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ครับแต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
เวที คนเก่ง
รุ่นที่ 2 ของโครงการ English for Kids นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 300 คน จาก 10 โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร เริ่มทยอยกันมาลงทะเบียนเข้าร่วมการอบรมอย่างคึกคัก ที่อาคารนวัตกรรม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร หลังจากแบ่งกลุ่มแล้วน้องๆก็แยกย้ายไปเรียนรู้วิธีการทักทาย การสนทนาด้วยภาษาอังกฤษ พูดอย่างไรให้สุภาพตามฐานของทีมตัวเอง บรรยากาศการเรียนการสอน ผู้สอนจะปลุกเร้าให้เด็กๆ กล้าพูด กล้าแสดงออก สามารถออกเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง ผ่านกิจกรรมที่สนุกสนานทำให้เข้าใจง่ายขึ้น
จากการที่วันนี้ได้พาน้องๆนักเรียนมาร่วมกิจกรรม English for Kids ที่ทางกรุงเทพมหานครจัดให้นะคะทำให้ได้เห็นว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มาก เด็กๆได้ฝึกกิจกรรมผ่านการเล่นเกมร้องเพลงและการสนทนากับเจ้าของภาษานะคะก็ต้องขอขอบคุณกรุงเทพมหานครที่ได้จัดโครงการดีๆนี้ให้เด็กมีโอกาสได้ฝึกและนำไปใช้ในชีวิตต่อไปในอนาคตค่ะ
มาถึงช่วงท้ายของการอบรม น้องๆ จะได้รู้แล้วว่าทีมที่จะได้มาเข้าร่วมโครงการ English for Kids Camp จากการให้คะแนนของทีมผู้ฝึกสอน นั่นก็คือทีม The Joker ค่ะ สนับสนุนโดยสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต เวลาล้มแล้วต้องรีบลุก
คุณเห็นอะไรจากการท่องเที่ยว เห็นภูเขา เห็นทะเล หรือว่าเห็นคน เห็นเพื่อน เห็นชีวิต คุณเห็นอะไร
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต มีครึ่งหลังไว้ให้แก้ตัวใหม่
รายการเวทีคนเก่งเปิดเวทีการแข่งขันให้น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นทั่วประเทศไทย สมัครเข้าร่วมแข่งขันตอบคำถามชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2557 โทรศัพท์สอบถามได้ทางหมายเลข 025149000 หรืออีเมล s_smedia@hotmail.com และที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจเพื่อนๆที่มาแข่งขันได้ทุกวันจันทร์เวลา 17 น.ถึง 17:25 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์
เวที คนเก่ง
ช่วง English Quiz with Mercedes-Benz สนับสนุนโดยบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทย ขับเคลื่อนความรู้สู่เยาวชนไทย
English Quiz with Mercedes-Benz มาแล้วครับคำถามตัดสินแชมป์ประจำสัปดาห์ แล้วก็ต้องดูว่าจะทำคะแนนได้สูงที่สุดอันดับที่เท่าไหร่ของสายที่ 2 นี้ด้วยนะครับ ทั้ง 2 ทีมปทุมคงคาและศึกษานารีนั้นคะแนนสะสมมาเท่ากันครับ 180 คะแนน เพราะฉะนั้นรอบนี้ตัดสินแชมป์แล้วนะครับ โดยตัวอักษรภาษาอังกฤษ 9 ตัว 250 คะแนนกับ 1 นาทีครึ่ง ใครจะทำได้กี่คะแนนทำได้ดีที่สุดนะครับ ก็จะเป็นแชมป์ไปกติกาเหมือนเดิมครับ 9 ตัวอักษรภาษาอังกฤษนี้ให้เรียงเป็นคำที่ต้องการที่เดี๋ยวจะใบเพิ่ม ถูกทุกตัวอักษร 100 คะแนนครับ จากนั้นอีกหนึ่งคำถามครับ คราวนี้เขียนตอบครับ ถูกทุกตัวอักษรเช่นเดียวกันอีก 100 คะแนน ถ้าได้ 200 เต็มมีโบนัสพิเศษให้อีก 50 เป็น 250 คะแนนครับ 9 ตัวอักษรมีอะไรบ้างหันกลับไปมองได้เลยครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะ และคำที่ต้องการครับ เป็นคำนามหมายถึงสื่อสารมวลชนประเภทหนึ่งครับ คำนามหมายถึงสื่อสารมวลชนประเภทหนึ่งเริ่มจับเวลาครับ คำถามที่2ครับ ใช้ตัวอักษร 5 ตัวจากคำแรกสร้างคำนามที่แปลว่า ท่อน้ำเสียครับ 5 ตัวจากคำแรกสร้างคำนามที่แปลว่าท่อน้ำเสียครับ หมดเวลาแล้วนะครับ เรามาดูทั้งสองทีมได้คำว่าอะไรกันบ้างปทุมคงคาครับ ได้คำว่าอะไรครับ news
จะเป็น newspaper แล้วแต่ไม่ทัน
จะต้ อง newspaper แล้วเกิดอะไรขึ้น
วางกันผิด
วางกันผิดเลยฮะ ข้อ2แล้วครับ
ไม่ทันครับ
ไม่ทันนะฮะ ที่แปลว่าท่อน้ำเสียหรือช่างเย็บอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ลองมาดูฝั่งศึกษานารีครับ ได้คำว่า newspaper นะครับ N E W S P A P E R พอบอกสื่อสารมวลชนนี่มองออกเลยเหรอว่าเป็น newspaper แล้วข้อ2ล่ะครับ
ไม่ได้ค่ะ
นึกถึงคำว่าอะไรบ้างไหมท่อน้ำเสียหรือว่าช่างเย็บ ได้ไปทีมละคำนะครับ แต่สะกดไม่เหมือนกันทีมไหนจะได้คะแนนมาลุ้นกันนะครับ ขอเฉลยข้อที่ 2 ก่อนแล้วกัน ตัวอักษร 5 ตัวจากคำแรกสร้างคำนามที่แปลว่าท่อน้ำเสียหรือช่างเย็บก็ได้ ไม่มีทีมใดตอบมาเลยนะครับ 5 ตัวมี S E W E R นะครับ sewer คุ้นไหมครับ คุ้นไหมฮะ sewer ไม่คุ้นเลยนะครับ มาดูข้อที่ 1 ครับ เป็นคำนามหมายถึงสื่อสารมวลชนประเภทหนึ่ง จะใช่ newspaper หรือไม่นะฮะ คือคำว่า newspaper ครับ 100 คะแนนครับ ศึกษานารี newspaper นั้นแปลตรงตัวว่าหนังสือพิมพ์ครับ จะอยู่ในรูปแบบกระดาษแผ่นใหญ่หลาย ๆ แผ่นนะครับ พิมพ์ข่าวสารต่างๆ ลงไปในกระดาษนั้น แล้วพับหรือม้วนส่งขายเป็นรายวันหรือรายสัปดาห์ ส่วน sewer ครับ sewer แปลว่าท่อน้ำเสีย หรือท่อระบายน้ำโสโครก หรือแปลอย่างหนึ่งว่าช่างเย็บนะครับ อย่างเช่น Linda is a sewer in the jean factory ลินดาเป็นช่างเย็บในโรงงานผลิตเสื้อผ้ายีน หรือ Linda always complains about the odor from the sewer ลินดามักจะบ่นเกี่ยวกับกลิ่นที่มาจากท่อระบายน้ำโสโครก ส่วนคำว่า sewer ช่างเย็บนั้น สมัยนี้มักจะเรียกว่า seamstress นะครับ มาดูสรุปคะแนนครับ โรงเรียนปทุมคงคาของเดิม 180 รอบนี้ไม่มีคะแนนเพิ่มนะครับ 180 คะแนน ศึกษานารีครับของเดิม 180 รอบนี้ 100 เป็น 280 คะแนน แชมป์ประจำสัปดาห์ครับ ยินดีด้วย แชมป์ประจำสัปดาห์ได้รับทุนการศึกษา 10,000 บาท โดยคุณเบญจรัตน์ตันตะสิริน รองกรรมการผู้จัดการบริษัทเบนซ์ตลิ่งชันจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ มอบทุนการศึกษา 5,000 บาท และคุณบัณฑิตสุขสวิง ผู้ช่วยรองผู้จัดการใหญ่สายบุคคลกลาง บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน มอบทุนการศึกษา 5,000 บาท ส่วนรองแชมป์ได้รับทุนการศึกษา 3,000 บาท โดยคุณณรงค์ชัยพาวิทยาลาภ กรรมการบริหารบริษัทเบนซ์เพชรรัตน์จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ และวันนี้ครับฝากท้ายรายการว่าถ้าไม่อยากยากจนอย่าทำตนเป็นคนมั่งมีครับ นั่นแปลว่าอย่าใช้จ่ายเกินตัว เกินรายได้ที่เรามี ต้องเก็บออมก่อนนะครับ แล้วที่เหลือค่อยเป็นรายจ่ายที่จะใช้จ่ายชีวิตประจำวัน ถ้ารายได้มากขึ้น อยากจะขยับการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นก็เป็นไปได้ แต่อย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมาใช้จ่าย เพราะนั่นเงินของอนาคตนะครับ ฝากไว้แบบนี้ลาพร้อมกับคนเก่งทั้ง 4 คนนะครับ พบกันครั้งหน้ากับเวทีคนเก่ง สวัสดีครับ
เวที คนเก่ง